Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะฮะ ก็กลับมากันต่อกับ Don't Starve Shipwrecked นะครับ ซึ่งเป็นรำคาญเสียงแมงวันจังเลย ซึ่งมันเป็นอ่า part ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ แล้วก็อัดต่อจากเมื่อกี้นั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกคือวันนี้เราจะไป เราจะต้องไปเกาะอื่นแล้วนะครับ แต่ผมจะเอาเกาะนี้เป็นเกาะหลักเนาะ แต่ถ้าเกิดมีเรือดีกว่านี้ผมก็คงไปเกาะอื่นแล้วแหละ แต่ทีนี้มันติดปัญหาคือผมกำลังจะทำเรือไง แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าเราไม่มีไม้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้อาหารร่อยหรอแล้วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมว่าจะพายตรงไปก่อนโอ้ยหอยแมงภู่ต้องสองจุดเนี่ย ไม้ปักต้องใช้สาหร่าย สาหร่ายเนี่ยสาหร่าย ผมว่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ดีตัดมาห้าอัน อ่าผมต้องการหนึ่งปักไม้ครับ โอเค ไปเดินทางต่อ ก็เกม Don't Starve นะครับ ก็ต้องห่วงเรื่องอาหารด้วยนั่นเอง เพราะถ้าอาหารหมดหัวใจก็จะลดเรื่อยๆนะครับ โอ้ยหอยแมงภู่อีกแล้วแต่ที่แน่ๆน่าจะ น่าจะรอดแล้วดูท่า พอมีมะพร้าวให้ด้วย กินดิบๆไม่ดีนะครับผม นี่ เราต้องใช้ไม้เราต้องการอาหารมากกว่านี้ ขอต้นมะพร้าวหน่อยนะ ลูกมะพร้าวหน้า ลูกมะพร้าวหน่อย เนี่ยลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าว กินไม่ได้ ทำไมล่ะ เนาะ ก็อันนี้เก็บ หรือว่าต้องใช้มาเชเต้ <coughs> มะพร้าวหั่นครึ่ง ไม่ได้ช่วยเลย แต่อย่างน้อยก็ยังดีมีให้กิน โอ้ยทอง แต่ว่าเกาะนี้ไม่มีลิงไหม เพราะว่าของมัน drop วางอยู่นี้แล้วไม่มีใครเก็บ อืม เอาเยอะเกาะนี้เอาอีกเกาะแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูไบโอมมัน ไบโอมเหมือนไอ้เกาะที่เรามาเลย เกาะหลักเราอะ เหมือนกันเลยเฮ้ย เก็บเก็บก่อน อ่า แน่นอนว่าสติ๊ก หมดแล้ว ทำไมได้ยินเสียงค้างคาวเนี่ย ก่อนนี้ดูกว้างกว่า มีลิงฮะเกาะเนี่ย นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูรอบๆเกาะแป๊บหนึ่ง เนี่ยตรงไหนที่มีเสียงงูอ่ะตรงนั้นมีงูแน่นอน เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ใช่ไหมเสียงงูอ่ะ อ้าว ไม่ใช่อันนี้อ่ะ หรือว่าอยู่ในไม้ไผ่ บอกมาซะดีๆแล้วประเด็นคืออะไรคือนกแก้วใส่หมวกโจรสลัดเนี่ยฮะ มันไม่ใช่เลย เกาะนี้มีลิงอยู่ดี อืม ไม้ตอนนี้ขาดอยู่เยอะเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดต้นไม้เกาะนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำเรือไปเกาะเดิมเรา เก็บเก็บ ชืบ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 นี่งูพิษ งูพิษมันมีดีเลย์การโจมตีว่าวิ่งกว่านี้อยู่ทำไมเนาะ เอาเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ อุ้ยกดผิดไปกดตีลิง ลิงปลาขี้ใส่โอ้ยจีบ โดนลิงปลาขี้ใส่ แต่ละละลองขุดตรงนี้ดิ ถ้าเกิดขุดขุดจนมัน นั่นหมดอ่ะ ก็ว่าอยู่ว่าอันตรายไงไม่รู้ นี่อะไรสาเหตุที่ผมไม่อยากขุดหมด ขุดหมดแล้วมันเป็นงี้ไม่กล้าขุดเลย แต่ได้ก้อนหินมามันก็ดีหรอก แต่ถ้าได้ไฟมันด้วยมันไม่โอไง กินกล้วยก่อนเพิ่มเลือด อ่า สอง สาม เรือ <coughs> ยังไงก็ต้องกลับไปเกาะนู้นอยู่ดี อ่าเดี๋ยวเขากลับไปเกาะนู้นแล้วกัน กินไข่ไก่ไหมไข่ไก่ <coughs> ไม่ใช่ไข่ไก่ไข่อะไรไม่รู้ โอ้ยแมงกะพรุนเรืองแสง ไอ้พวกแมงกะพรุนตอนนี้ขอผ่านก่อนนะ อืม ไม่ใช่แล้วเลยแล้ว อันนี้ต้องรอให้มันนั่นก่อนเพราะ เดี๋ยวผมลองทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน จะมืดเลี้ยวจะมืดเลี้ยว ออกออกออก อ๋อแล้วก็เอานี่ไป ใส่ที่ตัวไฟเรา อ่าต่อ ต่อไปก็ทำเรือ ปุ๊บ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  เรือรุ่นโปโตไทยนี่ เอาดีได้เรือใหม่แล้วด้วย นี่หอกพิษเอานี่ได้หอกพิษด้วย เห็นดูมันมีอะไร ต้องใช้เชือก เออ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 หอยเชลล์เหรอ เชลล์สุดใช้อะไรเนาะเยอะ เออเชลล์ใช้หอยเชลล์สิบอันสาหร่ายสองอันแล้วก็เชือกอันหนึ่ง ต้องไป เก็บตรงนี้ได้ สาหร่ายเก็บทางกลับไปเกาะเก่าได้แล้วก็ไปขุด หอยเชลล์ที่เกาะเก่า มันไม่ใช่หอยเชลล์หรอกมันแปลว่าเปลือกหอย ไอ้ limestone นี่ยังไม่ได้เลย ไอ sand เนี่ย หาง่าย เดี๋ยวเราไปนั่นกันดีกว่า กลับไปเกาะเก่า เพราะมันต้องใช้ใช่ไหมล่ะ โอ้ save อีกอะ เชือกมันใช้สามอัน โอเคได้เชือกละ กลับไปเกาะเก่ากัน แต่ตอนนี้ไม่มีอาหารกินนะนี่โอ้ พอเปลี่ยนเรือมันแล่นเร็วขึ้นนะเรือเนี่ย เบรกก่อน ขอกินก่อนไม่มีอาหารกินแล้วเนี่ยจริงๆโอ้มีเพืองเพืองเลยล่ะพวงมาลัย มีพวงมาลัยกับ ไฟด้วยฮะ ที่ไว้ใส่ละ อะไรกันแล้วเนี่ย ที่นี่มัน ก็ถูกเกาะแล้ว ขุด แล้วแล้วเราจะไปเกาะฝั่งนู้นไงอะ เออ เออเดี๋ยวนะครับ คือไม่ทราบว่าผมจะกลับเกาะนู้นไง ก็ต้องพายเรือหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวสาหร่ายมา เดี๋ยวมันก็โตเองอ่ะ อืม เบรกเลย เรือไวขึ้นเยอะเลย ถ้าเรือดีกว่านี้มันคงจะไวกว่านี้เยอะเลยฮะ อ่า เก็บอันนี้มาด้วย เนาะ Seashell Seashell นกอ่ะ นกอ่ะเนี่ย ไม่มีอาหารกินแล้วเนี่ย Seashell Seashell กัน ซีเนล จุ อาวุธมันใช้ทั้งหมดสิบอันใช่ไหมล่ะ เสื้อเกราะ เสื้อเปลือกหอยใช้สิบอัน เก็บไว้อันนั้นทูแคน สิบอัน ต้องไปคราฟที่เกาะนู่น เกาะหลักเราอีก มันไม่มีอาหารจริงนะเนี่ย ตายละ ไม่มีอาหารกินทำไงอะ ก็คงต้องพึ่งอย่างเดียวละ ตัดต้นไม้หาไข่ ตัดต้นไม้ออกไข่นกอ่ะ มีไข่นกให้กินไหมเอ่ย อ้า เจ็บไหมล่ะ หึ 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 เลยสกินงู หนังงูอะ เรียกเท่เลยสกินงู หนังงูนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่มีหมวกไอ้นั่นนะ ไม่มีหมวกกัปตัน ขอไข่นกสักอันหนึ่งไม่ดีเลย ไข่ นกไหมอ้าหาเราอะ สติ๊กคือสิ่งที่ต้องการ นะ ขวานหาย ขวานพังแล้วนี่หว่า อืม อันนู่นใส่นั่นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้เกาะเก่าใช่ไหม อันนี้เกาะเก่าก็เผาทิ้งแล้วเก็บมา อุ้ยลามไวเฮ้ย ไม่เหมือนภาค Together แล้วภาค Together ค่อยๆลาม อันนี้ลามปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย เอาแค่นี้เหรอ ขวาน ไม่มีที่ใส่ของกินไว้ก่อนแต่ของพวกนี้หาได้กินไว้ก่อน ฉันฉันไม่ได้ต้องการขี้เถ้านะ ไม่มีอีก ไม่มีที่เก็บของครับเอาพวกนั้นไม่รู้ถอยแล้วครับทิ้งไว้ก่อนเนาะ ผมต้องการถ่านทั้งหมดหกอัน หกละ เฮ้ยเหรียญทองเหรียญทอง เหรียญทอง เอาไปทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ที่แน่ๆตอนนี้ปลูกนี่ก่อน เดี๋ยว เล่นเรือกลับบ้านโดยไวนะ ปลูก เราเผาป่าเขาไงเราก็ต้องปลูกคืนนะ เผาป่าเขาเราก็ต้องปลูกคืนอืม ขอ นี่หน่อย เอามา ชั่วคราว ปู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 ไทยรูปทรงกำลังพอดีอร่อยได้ทุกที่ กรอบดีถึงใจ ปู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 ไทยอร่อยถึงใจ เด็กไทยทุกคน เก็บนี่กันสาหร่าย แล้วก็กิน เสร็จปุ๊บก็พายเรือไปเรื่อยๆเฮ้ยผมมีกินอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่กินเดี๋ยวจะตายเอาเว้ย ปราสาทนี่ว่าอันนี้ทุบได้เดี๋ยวค่อยมาทุบนะครับ โอ้อยู่แถวบ้านเรานี่ นะมานี่ มานี่เสร็จปุ๊บ อ่ะอ่อยอืมอ่อยเอเอา ไอ้ทำอาหารมันขาดอะไรล่ะ สติ๊กใช่ไหม มันใช้สติ๊กเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ หมดแล้ว เอานี่มันเกาะไม่ใช่พลาดละ อ่าที่ทำอาหารใช้สติ๊กใช่ไหม ไม่รู้ทำไข่ ดาวกินเล่นก่อนแล้ว งอบงอบ ส่วนเนี่ยทิ้งไว้นี่ครับ ที่ต้องเอาไปใช่ไหม ที่เห็นแล้วคือเกาะนี้ น้ำขึ้นแล้วฮะ มันต้องใช้สติ๊กหกอันนะ อืม สติ๊กเริ่มโตแล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ สติ๊กเริ่มโตแล้ว สติ๊กหกอันในการทำหม้อ นี่ไงมันเริ่มโตแล้ว ความจริงมันต้องมีอุปกรณ์พวกจับแมลงนะ อืม มีแหละ แต่ต้องใช้ใยแมงมุม ล่อแมงมุมออกมาตัวหนึ่ง ฟาดฟันด้วยพิษ เก็บมา ฟาดฟันด้วยพิษ ฟาดฟันด้วยพิษ เก็บมา เก็บใยแมงมุมมา แล้วพอตรงนี้ไม่มีแมงมุมก็ ฟาดฟัน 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 ฟาดฟันนี่ อยู่ในโหมด survive ใช่ไหม นี่ไง Silly Monkey Ball ทำธุรกิจกับลิง ที่แน่ๆคือเอาอะไรดี ตกปลา ที่จับแมลง ที่จับแมลงแล้วกัน อ๋อ ก็ที่แน่ๆคือก้อนหิน พอทำเสร็จปุ๊บก็ไปที่ฟลูต ทำไมเอาหม้อ หม้อขัด โอ้ เราสติ๊กไปทำนั่นหมดแล้ว ที่จับแมลงนอ ไม่แน่หรอก อาจจะยังเหลืออยู่ สติ๊กอะ โอ้โห สามอันสุดท้ายพอดี เก็บอีกอันนึง เดี๋ยวทำหม้ออาหารนะครับ เราจะได้มี กินมีอยู่สักที แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องเก็บของที่มันไม่จำเป็นก่อนนะครับ สตรอเบอรี่มาในตอนนี้นะ จบแล้ว ชีวิต อ่า ด้านหน้าด้านไหน อืม เชื่อแหละว่าสดน่ะ มาขนาดนี้ไม่สดจะงอยหรอครับ ไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย เจอสตรอเบอรี่เข้าเต็มหน้าเลย อ่า ไม่แน่อาจจะมีการย้ายเกาะแล้วมั้งเนี่ย ทรัพยากรมันน้อยครับ นี่ก็ขี้ลิง เกิดอะไรขึ้นกับบ้านลิงก็ไม่รู้เนี่ย อืม หรือว่าเป็นแมงมุม แมงมุมก็อยู่นี่ ว่าไปไม่มีของใช้ทำอาหารอย่างอื่นแล้วหรอ อืม จากสภาพเดี๋ยว ผมจะทำการเดินทางไปเกาะอื่นนะครับ เพราะไม่งั้นดูท่อเราอาจจะอยู่ไม่รอดเกาะนี้ อ่า มีสติ๊กไหม ไม่มีด้วยแหละ แบมบูอะ แล้วอะไรกินแล้วนะครับ กินนี่ก็ได้ อ่า เดี๋ยว คิดก่อนนะว่าทำอะไรดี แต่พวกนี้มันหาได้เนาะ อืม ปลูกกัน แล้วก็กิน กิน แล้วก็ดูแผนที่ ดูแผนที่เสร็จปุ๊บ เรืออยู่นี่ เอาเรือไปไหนดีขอบคุณมากนะเกาะนี้ ฉันจะไม่ลืมนายเลย อืม ดูจากสภาพแล้วน่าจะได้อันเดียว งั้นก็ต้องไปเกาะอื่นแล้วเลยเนี่ย จับได้ปะ จับแมงกะพรุนได้ เริ่มจับมาดิ เมอร์เดอร์ ไม่แง่กับเราอะ โอ้ย อร่อยด้วย เอาแล้วไง แมงกะพรุนอร่อยก็ จับดิ ของอร่อยต่างหากแมงมุม เอ้ย แมงมุมเลยแมงกะพรุน อืม ฉันไม่ drop หรอกนะ exit ก่อน แล้วก็ drop murder อันนี้ทิ้งก่อนก็แล้ว แล้วก็เอาค้อนมาดิ เปิดไอ้นี่ก่อน เชือกบอร์ด อืมเสียงอย่างนี้มัน หมู่บ้านหมูเหรอ แต่ไม่น่าจะเป็นหมูนะภาคเนี้ย อาจจะเป็นปูก็ได้ หรือเป็นหมูก็ไม่รู้ แน่ๆมีงูกับแมงมุมสู้กันอยู่อะ เขากำลังไฟกันดุเดือดเลย งูกับแมงมุมมันจะชอบออกมาตอนนี้แหละ ดูดิการต่อสู้ที่แท้จริง แท้จริงคือการหลอยครับ ไม่ใช่การต่อสู้ใดๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผมหลอยแล้วไปแล้ว เอาละครับการต่อสู้ในครั้งนี้ อืม เนาะ อ่าเซอร์ไวที่จะเอาก็ ต่อไปจะเป็นเบ็ดตกปลาเนาะ เหลือกี่นาทีวะเหลืออีกหกนาที อะไรอะไรเราอะ เราอะอะไรเราอะอะไรหืมเป็นแค่แมงมุมอะเป็น ยา ขอฮิวก่อนไม่ได้เหรอ แกขอสักที เช้าแล้ว รอมันขึ้น save ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ตก ไม่ขึ้น save ไปด้วย เนี่ยแล้วพอขึ้นก็ อืมแล้วเรามาขึ้นเลยตอนนี้นี่ฮะหมู หมูเกาะ เออมีหมู หมูเกาะหมูเกาะ หมูเกาะใครให้หลับตรงนี้หืมหืมใครให้หลับตรงนี้ใครให้หลับตรงนี้ ใครให้หลับตรงนี้ครับนักเรียน อ่าเดี๋ยวเอา จ้างหมูเกาะเป็นเพื่อน ฮัลโหลหมูเกาะ I follow ตามมาสิ อุ้ยอันนี้มันเวลซองไม่สู้ดีว่า อ่าที่นี่มีอะไรมั่ง แล้วทำไมตรงนี้มันขยับอ่ะ ว่าแล้วเชียวเนี่ย มันขยับไง นี่นี่นี่หลังนี้เลยหลังนี้ ว้า อะไรหิน อะไรแมงมุมอ่ะ ติดพิษตายกันไปทั้งหมดเลยเนี่ย หลังแมงมุม ไอคิวนะ ขอแล้วหมูหมูหมู แกจะมา Love you friend Thank you แต่ว่า ต้องการที่โกนหนวดแล้วเลย ต้องการกิ่งไม้มากๆเลยครับ เฮ้ยเกือบละ แกอีกตัวก็หมอช้อนสิ ว่าไปก็ห่างจากเกาะเราไม่เท่าไหร่นะ อืมเอาเกาะเดียวกันนะเนี่ย กำ โอเคก็อยู่เกาะนู้นได้เลย ไปแล้วบาย ที่แน่ๆคือที่ต้องการคือสาหร่ายไงหนู เราจะเอาไปทำชุดเกาะ ปลาก็ไป นี่น้ำลึกนอ นี่น้ำลึก ปั๊บ เก็บของเขตน้ำลึก เหรอเอ้ยนี่น้ำตื้นนี่หว่าน้ำลึกอยู่โน่น อนาคตค่อยเก็บ นะครับจังหวะนี้ ไปชืบไปชืบ อ่าเอาเป็นว่า ลงตรงนี้เนาะ เกาะเราถูกปะเนี่ยถูก อยู่บนสุดเลยเนาะ ไม่เป็นไรเพื่อไปด้านบนว้าบ เป็นเวลสองนะฮะรังแมงมุม เราไปที่ บ้านดีกว่านะ มีงูอ่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับ Don't Starve ภาค Shipwreck ใน part ที่สองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็ part หน้าก็จะมาลุยอะไรกันก็ว่าไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ติดพิษติดพิษ no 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 ข้ายังไม่อยากตายหลังไมค์นะเฮ้ยเนี่ย no วิธีแก้ก็ช่างยากซะเหลือเกิน ได้แต่ยื้อชีวิตไปวันๆนะครับ ก็ตอนนี้ผม นั้นไปติดพิษจากงูพิษนะนะ ก็เลยดูท่าน่าจะตายนะครับ ก็เลยมาอัดบอกไว้ก่อน แต่ถ้ารอดก็จะมี part ต่อไปนะครับ โดยที่ยังเป็นแบบเดิมเนี่ยแหละ คือยังเป็นที่เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดตายก็คงเป็นสถานที่ใหม่นะครับ ก็มาบอกแค่นี้แหละนะครับผม